ทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับ โรลแบล็คฟอเรสต์ครีมสดนะครับของ ezy sweet ก็ซื้อได้ที่เซเว่นนะครับตัวนี้ก็จะเป็นช็อกโกแลตนะครับครีมแล้วก็สตรอเบอรี่อยู่ตรงกลางนะครับเนี่ย3จุดเนี่ยครับเห็นไหมโอเคครับสาเหตุที่ซื้อมานะครับเพราะ packaging นะเพราะว่า packaging เขาจะดูเด่นกว่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดเนี่ยคุณออกแบบ packaging เนี่ยที่มันมีความอย่างนี้ครับมีความเฉียงขึ้นมาเล็กน้อยนะครับถ้าเกิดแทนที่ออกราบนะครับเมื่อไปวางกับสินค้าสินค้ามันจะดูเด่นขึ้นมานิดนึงก็เลยเห็นว่าเฮ้ยทำไมตัวนี้มันดูเด่นกว่าไอ้เค้กอื่นที่มันวางอ๋อมันมีความเอียงลาดชันขึ้นมานิดนึงครับก็เห็นว่าคนออกแบบ packaging เขาก็ตั้งใจอยากขายของนะโอเคเราก็ซื้อมาชิมให้เขาหน่อยแล้วกันเขาจะได้ไม่เสียใจนะครับโอเคครับก่อนกินมาอ่านส่วนประกอบก่อนนะในนี้เขาเขียนว่าเป็นอะไรเนี่ยวิปปิ้งครีม 32.3% วิปปิ้งครีมนำมาอย่างแรกเลยนะแล้วก็ไส้สตรอเบอรี่นะครับ 28.5% ไข่ไก่ 19.1% น้ำตาล 7.6% แป้งสาลี 4.3% น้ำมันพืช 3.3% ช็อกโกแลต 1.3% ผงโกโก้ 1.2% นะครับแล้วก็ใช้วัตถุกันเสียโอเคไม่เป็นไรครับมาคราวนี้มาชิมรสชาติกันว่าเป็นยังไงกันบ้าง นะ เห็นว่าตั้งใจออกแบบ packaging เพื่อจะขายนะครับแหมเราก็ช่วยอุดหนุนเขาหน่อยเนาะมันจะได้แบบเป็นการรักษาน้ำใจเขานะครับโอเคไอ้ตรงที่มันเป็นเทปมันก็แกะง่ายด้วยนะโอเคครับเดี๋ยวพอตอนเป็นเทปที่มันแกะง่ายแล้วก็ตืดนะครับเดี๋ยว นี่ก็จะดูนะเป็น3ชั้นสวยๆนะครับเป็นช็อกโกแลตนะครับแล้วเป็นวิปปิ้งครีมแล้วก็เป็นสตรอเบอรี่เอาพูดตรงๆนะมันไม่สัมพันธ์กับรูปที่มันอยู่ในนี้นะเพราะว่าอะไรครับถ้าเกิดดูในรูปที่อยู่ตรงนี้ ที่เขาให้มานะครับไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ครีมวิปปิ้งครีมมันต้องเยอะมากกว่านะครับเดี๋ยวให้ดูรูปนะเห็นไหมดูตามรูปเนี่ยแล้วก็ไส้สตรอเบอรี่จะ อันเล็กนะครับอันนี้มันเป็นเท่ากันทุกชั้นเลยโอเคไม่เป็นไร มาชิมรสชาติขอให้อร่อยแล้วกัน นี่ก็จะมีตัวนี้ดีนะครับนี่ก็คือมีพลาสติกกันอีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อไม่ให้แบบโดนครีมเลอะเทอะมา คราวนี้ดมกลิ่น ก็กลิ่นก็ตามมาตรฐานเค้กทั่วไปนะครับ มีกลิ่นช็อกโกแลตแล้วก็กลิ่นสตรอเบอรี่ออกมาโอเค ในเรื่องกลิ่นไม่ต่างกับเค้กธรรมดาโอเคคราวนี้มาชิมรสชาตินะครับว่าจะต่างกันไหม ธรรมดา ธรรมดามากๆ เดี๋ยวจะมีเรื่องฟ้องด้วยสตรอเบอรี่คุณทำอย่างนี้เหรอ อ่ะกินไปครึ่งชิ้นแล้วนะครับ คราวนี้ได้ที่พี่จ๋ารสชาติได้คืออย่างแรกดู สตรอเบอรี่ เรานึกว่าจะได้เป็นสตรอเบอรี่ลึกขึ้นมาข้างในนะครับ ไม่ใช่นะจ๊ะ ข้างล่างเนี่ย มันก็จะเป็นวิปปิ้งครีมนะครับ ตามหลักคุณน่ะ พูดตรงเลย ไอ้สตรอเบอรี่ตรงเนี้ย ควรจะลึกถึงตรงนี้นะครับ เป็นสตรอเบอรี่ทั้งแถบเลยไม่ใช่สตรอเบอรี่ครึ่งหนึ่งแล้ววิปปิ้งครีมรองครึ่งหนึ่งนะครับ ตรงๆเลยอะอย่างแรก แป้งช็อกโกแลตธรรมดา วิปปิ้งครีม เกรดจะค่อนข้างดีกว่าร้านที่ขายทั่วไปในราคา 30 บาทนิดนึงสตรอเบอรี่ยำสตรอเบอรี่ธรรมดา เอาตรง ก็ในราคาเกรด เอ๊ะนี่เท่าไหร่วะ29หรือว่า35 บาทวะจำไม่ได้ แต่ว่าถ้าเกิดราคาคุณขนาดเนี้ย มันก็ได้ประมาณนี้ครับ ดังนั้นเนี่ย ไอ้เค้กเนี้ยพูดตรงนะ ธรรมดา แต่ว่าสิ่งที่มันดีกว่าเจ้าอื่นก็คือมีความวิปปิ้งครีมเนี่ยจะมีรสชาติดีกว่ายี่ห้อทั่วไปที่เราซื้อกันตามข้างทางนะที่พวก 30 กว่าบาทเนี่ยวิปปิ้งครีมเขาเกรดก็ดีกว่านิดนึงยอมรับ แต่ว่าแป้ง ไม่ต่างกันสตรอเบอรี่ก็ใช้แยมสตรอเบอรี่น่าจะยี่ห้อเดียวกันด้วยแหละพูดตรงเลยรสชาติคล้ายๆกันนะครับ ก็โอเคก็ถือว่าใช้ได้ครับสมตามราคา ก็แต่ว่าที่ซื้อมาก็อย่างที่บอกอะ packaging มันดูสวยดี โอเคครับเราจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ แล้วชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe และแชร์ด้วยนะ